สบายดี
บักตาลเห็ดกุ้งเมื่อคืนโอ้ยเขียว
ป้าลุงเอ้ย กินข้าวเที่ยง มื้อนี้เมนูแกงไข่พะโล้บ่หรือแกงเป็ด
พะโล้ต้มพะโล้
ต้มพะโล้บ่เนี่ย
เออ ต้มพะโล้พะโล้
แม่นๆต้มไก่พะโล้
ทอด มันสุกแล้วตัว
อิหยัง จักแล้ว บ่ทันสุกติซิมเบิ่ง
ไปซิมแล้วก่อน เดี๋ยว
ได้ไหม มามาบ่ลงไงกินข้าว ข้าวเที่ยง
สบาย
ข้าวเที่ยงเที่ยงเลย
ยังไงวะ
มันจะยังฮ้อนเนาะข้าวบ่ายโอ้บ่แม่นข้าวบ่ายได้นี่ฮะก็11โมง
เที่ยง
ข้าวเที่ยงเป็นข้าวบ่ายป้าต้องกินเบิดบ่เนาะเบิด
เที่ยงสัก ไปเรือ
กินละลาย
มาใช้ดำมากินข้าวไว้
บ่ใส่บ่วงนี่บ่
นะ
บ่วงมะลิงใส่บ่
บ่ คนไทย
บ่คนไทย ไปคนไทยก็บ่ได้เป็นซ้ำ
คนไทย มาเนี่ยนะเป็นคนไทย กินข้าวเจ้า
มันก็จมเนาะ น้ำจิ้มเสียบ่
มาซุปมาแล้วบ้าบ่มันสมอย่าง
บ่บักนาว
น้ำจิ้มไปหวานสิหวานอย่างคือ จิ้มสม
ส้ม ส้มดีเลย
ต้องใส่หน่อยๆเอาแต่เอา อย่าใส่หลาย
แกงพะโล้
ซุนเอาน้อยหนึ่ง ซุนใส่บวงเอา
ปกติ สิบ่มักข้าวเจ้าเด้ บ่มักข้าวเจ้า
นะ
แต่ กี้วะ
กินมันบ่อยู่ท้องเขาเจ้า
ฮะ
มันบ่อยู่ท้อง
ข้าวเดียว
มันละลายเลย
แบบมันบ่แน่นคือข้าวเหนียวเนาะข้าวเหนียวมันเป็นแน่นเด้ เป็ดเนี่ยเขาเป็ดพะโล้ก็มีมื้อนี้ เป็ดน่ะไข่นี่ของไก่ไก่นี่ ไก่เมืองไทยนี่โอ้ คือว่าแล้วแต่ผู้มักเนาะไก่กัน แบบมันเป็นไก่พันธุ์เดียวบ่รู้มันเหมือนไก่ลาด ไก่ลาดเนื้อมันสิแน่นแต่เป็นไก่พันธุ์นี่มัน ไก่พันธุ์เนื้อมันแน่นกว่ากันเนาะ แบบปัดอยู่แบบบ่มีรสชาตินะ เลี้ยงเป็ดไอ้เดี๋ยวเป็ดมาเลี้ยง
ไป
ราคาเจ้าได้วะ
เป็นไง
เอาเป็ดมาเลี้ยงเสร็จแล้วปล่อยลงให้หน้าจัง
มาลาย
ฮะ
มาลาย
อืม
มันมาลอยกิน ขนาดไก่ออกไปมันยังมากินหมด
พอราคาอย่างสงกรานต์
มามันหลาย
สงกรานต์อยู่เขาจะกินกันนะ
ฮะ
สงกรานต์เขากินไง
นี่แหละ
กินอะไร เนี่ยกินอะไร กินอะไรกินอะไร
กินแบบไหน
เขาจะกินเลี้ยงกันอยู่บ่วะ
หัวก็กินเลยนะ
แบบกินเนี่ย
อืม เลี้ยง
เดี๋ยวกินแล้วอยู่แล้ว
ปีใหม่ซื้อแบะมากิน ปีใหม่ของเรา
แบบมากินนี่
ปีใหม่ของเราซื้อแบะมากิน ตัวปักไหนแบะเถอะเลย
แบบเนี่ย
แบะนี่นะ
แบบบ้านเขานี่ มันแซ่บอยู่บ่
ว้าย ขาโค้ง
มีข้ออย่างนี้
แซ่บแซ่บเลย ขาโค้ง
ดูวีนะตัวลายมันแบบ ตัวลายมันแบบ
โลละ60
โลละ60
โลละ80ตอนนั้นโลละ100มันขึ้น
ซื้อเป็นตัวนี้
เดี๋ยวปกติมันโล70 70 70ปลายแหละ
ซื้อเป็นโตเนี่ยบ่
อืม เขาหาย เขาหาย
ได้เหรอ ว่าบอกตาลมาเมื่อคืนเนี่ยบ้าน อยู่ไม่ได้ เมื่อคืนแล้ว
คืน
เมื่อคืนแล้วขนาดเขายังเบิดมุกมา
ไปล้างมืออีกก็ห่ำอีก เบิดช่องหน่อย
ตาลนะ
เบิดอยู่หกตา จะต้องกิ๊กๆเลย
ตาลตาลพุทธหำ
แต่เก่ากินบ่ได้เจ็บท้องถูกทำนะ กินสบาย
กินกากมัน
อืม
เขาจะว่าเอามาล้างใส่เกใส่เกลือใส่น้ำเกลือ
นั่นแหละ แต่เก่ากินไม่เคยเจ็บท้องนะเสือ ตาม เมื่อวานที่เจ็บ
แม่งเยี่ยมกินเลย
ผมก็บ่วงเอา บ่วงจุ่มเอา อย่าบ่วงตักบ่วงตัก
กินเขาวแล้วลงไงต้มมาม่า ต้มมาม่าใส่ไข่แล้วก็ผักบุ้ง กินหมดแล้ว มาเด้อแซ่บกันมาเลย ต้มมาม่า
หน้าหน้าเด้อ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มันสิแตกไข่พะโล้มาแล้ว
ไก่พะโล้ ไก่พะโล้หรือเป็ดพะโล้
เป็ดพะโล้มาแล้ว
เป็ดพะโล้ กินเป็ดพะโล้บ่ได้อ้ายบ่ได้
สิแตกเป็ดพะโล้มาแล้ว
เออ
อืม อืมแล้ว โอ้
อืม
มึงอยากกินในข้าวเหนียวก็มีเด้อกับ
บ่
เบิ่งโทรศัพท์มาได้กว่า
หึ
เวลาเขาโทรมา
ใส่พริกแล้วก็ ใส่น้ำตาล มะนาวลงเลย ยายโทรมาเรียนน้ำมือนะ ว่าอ้วนขึ้นนะหนึ่งครับว่าอ้วนขึ้น อ้วนได้ กินหลายไปลงเลย ผักบัวละพา อืมใบลวกใส่กระหอมเลย หน้าเต็มแล้วบัดหน้าเริ่มเต็มขึ้น เต็มมือเต็ม อืม ไปเยี่ยมเจียว ลวกสองห่อไปลงไง มื้อนี้พี่เพิ่นบ่อยู่ แต่กี้ว่าสิได้กินแกงหอย แต่พี่เพิ่นไปเฮือนดี อยู่ขอนแก่น มื้ออื่นพุ่นแหละเพิ่นกลับ แอด แอด เงียบสมอย เดี๋ยวถ้าพ้อคลิปหน้าป้าลุงเอ้ย